หันแปลมา
หลวงพ่อพระเจ้าค่ะ
อา ยน้องชาย หันแปลมา อายน้องชายพระสุดแสนดีใจ เอ้ยเป็นหนักหนา
พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
นี่รักเนี่ยนี่เราสองวานอน
ใช่พระเจ้าค่ะ
นี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
พระองค์ท่านไม่ได้ฝันไปพระเจ้าค่ะ
พี่กลับมาแล้วเหรอเนี่ย
กลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ดังเป็นบุญนุนนำสิ้นกรรมก้าวกาย ดังเป็นบุญนุนนำสิ้นกรรมก้าวกาย แต่มีอกโศกใจ โมโศกา
พระเจ้าค่ะ หมดทุกข์หมดโศกแล้วพระเจ้าค่ะ
พระอนุชา
พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
พี่คิดว่าพี่จะต้องตายเพราะน้ำมือของสุริวงศ์พรหมยักษ์ซะแล้วนะน้อง
เจ้าหม่อมฉัน ก็คิดเช่นเดียวกับพระองค์ท่าน แต่ความดีความชอบนี้ ต้องยกให้กับคำแหงหนุมานนะพระเจ้าค่ะ
หมายความว่าอย่างไร
คำแหงหนุมานตามไปช่วยพระเจ้าค่ะ
นี่หนุมานเป็นผู้พาพี่กลับมา
คำแหงหนุมาน พาพระองค์ท่าน กลับมา ให้เจ้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอน้อง
พระเจ้าค่ะ
คำแหงหนุมาน นับว่ามีบุญคุณยิ่งนัก คำแหงหนุมาน ช่วยเหลือเรากลับมาครั้งนี้นับว่าเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวง ถามหน่อยเถอะว่าท่านทำอย่างไรจึงได้พาเรากลับมาได้พ้นจาก น้ำมือของสุริยะ
ขอเดชะเจ้าของพระองค์ท่าน ที่เจ้าฉันกับแผนหนุมานช่วยเหลือพระองค์ท่านมาครั้งนี้ หม่อมฉัน แบกพระองค์ท่านมาทั้งกองเหล็กพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ เราถูกยักษ์จับไป กักขังไว้ในกรงเหล็ก นี่เจ้าไปช่วยเรา กลับแบกเรามาทั้งกรงเหล็ก ผ่านป่าเขาลำเนาไพร อินพรหมยมนาคงจะรู้กันทั่วสิหนุมาน
ขอเดชะที่ทรงโปรด อาชญาโทษไม่พ้นเกล้า ที่กำแพงหนุมาน ช่วยเหลือพระองค์ท่านมาที่กรุงเหล็กครั้งนี้ ก็มีเรื่องมีอยู่ว่า ไอ้มายาราช มันอยากพระองค์ท่านเกินไป ขังพระองค์ไว้ ในกรงเหล็กคล้ายดงเต่า เสือสา หรือก็หามีให้กูนั่ง หม่อมฉันเนี่ยน้อยใจ จึงแบกพระองค์ท่านไปฝากไว้กับเราพุทธเทวดา แล้วก็ลงไปล้างแค้นไอ้มายาราชในเมืองบาดาล จนถึงกับความตาย จึงได้กลับไปรับพระองค์ท่าน กลับมายังพระพาไทยนี่แหละพระเจ้าค่ะ
บุตรแห่งอโยธยา องค์ราม อินพรหมยมนา ล่วงรู้ถึงศักดิ์ศรี และบารมีแห่งเรา ชาวป่าเขาลำเนาไพร ย่อมล่วงรู้ถึงการมาของเรา สูงศักดินา ราชบุตรองค์โตแห่งอโยธยา กับถูกกำแหงหนุมาน นำกรงเหล็ก ที่ใส่เรา
โอ้นั่งเฉยๆเลยโอ้
เหาะมา อวดอ้อต่อเทวดาอารักษ์ อีกทั้งชาวป่าเขาลำเนาไพรให้เราได้อายเลยเนี่ยกำแหงหนุมาน
เชิญผู้ถวายพระเจ้า ต่อไปที่ใบหน้าของพานุมาน พ่อขาทำให้ตัวเสียถึงพระเกียรติ
พระพาย